ชีวิตรุ่งแน่แค่ใช้สิ่งนี้ ตอนนี้เป็นยุคออนไลน์แบบแค่จะเต็มตัว work from home ก็หลายๆบริษัทหลายๆคน คนหันมาทำคลิปทำ YouTube ทำ TikTok หรือสื่อโซเชียลมีเดียอื่นๆรวมถึงการขายออนไลน์ หรือว่าผ่านแอปพลิเคชันสีส้มสีแดงม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแดงอะไรก็แล้วแต่ นอกจากเรื่องความรัก ก่อนหน้านี้ผมก็ทำการสร้างตัวตนสอนผู้คนนะครับ การสร้างแบรนด์มาก่อน ผมบอกได้เลยนะว่าหลายๆคนที่มาปรึกษาเนี่ยคือทำดีแล้วนะ แต่สิ่งที่ทำให้เขาหยุดทำหรือเลิกทำไป นั่นก็คือคอมเมนต์ หลายๆคนเนี่ยเมื่อเจอคอมเมนต์ลบๆนะครับ ก็จะรู้สึกว่ามันนอยอ่ะ มันไม่อยากทำต่อ ใครที่กำลังทำคลิปอยู่กำลังสร้างเงินสร้างรายได้อยู่ คุณเคยเจอคำลบๆเหล่านี้ไหมครับ วิธีการผ่านนะครับ ให้คุณไปถามคนที่เขาผ่านมาแล้ว สิ่งที่ผมจะบอกทุกคนไปเลยนะครับ ก็คือคุณจะต้องทำให้กับคนที่เขาแคร์คุณ ไม่ใช่ไปทำให้คนที่เขาไม่แคร์คุณเลย ฟังดีๆนะครับ นั่นหมายความว่าสมมติคุณทำคลิปเรื่องของการสอนทำอาหาร แล้วมีคนติดตามคุณพอสมควร แล้วเขาก็ชื่นชม มีคนร้อยคน ชื่นชมคุณประมาณเก้าสิบเจ็ดคน อาจจะมีอีกสามคนที่ติคุณ คุณก็ต้องมาดูนะว่าสามคนนี้ที่ติคุณอ่ะ ก็จะมีบางคน อาจจะมีสักสองคนที่เขาติด้วยความเป็นห่วง เออ อันนั้นระวังนะคะ อันนี้ดีไหม อันนี้คิดว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่นะ หยิบของผิดหรือเปล่า นี่คือการติเพื่อก่อ แต่อาจจะมีอีกหนึ่งคน ซึ่งจะมีแค่หนึ่งคนอ่ะ จากร้อยคนที่ไม่ชอบคุณเลย ไม่ชอบการพูดคุณ ไม่ชอบตัวคุณ ไม่ชอบทุกอย่างของคุณ แต่คนที่ทำคลิปส่วนใหญ่ก็จะใช้ความคิดไปกับคนหนึ่งคน เพียงคนเดียวในนั้น ทำยังไงดีนะ เขาว่าเราอ่ะ เราจะต้องปรับตัวใหม่แต่งตัวใหม่ เออ ทำไงดีนะ นอยจังเลยอ่ะ ไม่อยากทำคลิปแล้วว่า เบื่อเลยอ่ะ ทำไมทำแล้วมีคนมาว่า เห็นไหมครับ คุณจะทิ้งน้ำหนักไปที่คำลบๆหนึ่งคนนั้น เพียงเท่านั้นแหละครับ ผมอยากจะบอกว่าถ้าเกิดคุณอยากจะสำเร็จ ไม่ว่าจะขายออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะทำคลิปออนไลน์ ไม่ว่าจะทำ TikTok นะครับ วิธีการที่ผมแนะนำทุกคนไปเลยก็คือจงแคร์และทำคลิปเพื่อคนที่เขาต้องการคุณ เพื่อคนที่เขาอยากได้ความรู้จากคุณ จากถ้าเกิดผมออกมาสอนเรื่องความรัก เรื่องการสร้างรายได้ออนไลน์ เรื่องของการสร้างตัวตนนะครับ ในสิ่งดีๆ สิ่งบวกๆ แล้วมีคนมาพูดอะไรก็ตาม คอมเมนต์อะไรก็ตามที่ทำให้ผมรู้สึกแย่มากๆเลย แล้วผมหยุดทำคลิปไปเลย ถามว่าเอาสิ่งที่ผมออกมาสอนคนอ่ะ หรือบางคนเนี่ยออกมาสอนเรื่องของการวาดรูป เรื่องของการหารายได้ออนไลน์ เรื่องของการปรับจิตใจ เรื่องของการนั่งสมาธิ เรื่องของการทำนู่นทำนี่ทำนั่น เต็มไปหมดเลยอ่ะ แล้วถ้าเกิดพวกเขาเหล่านั้นหายไปจากโลกเลยครับ เพียงเพราะว่าเขาน้อยใจหนึ่งคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองอ่ะ และผมจะบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่ขายออนไลน์ หรือว่าทำคลิปให้คนดูอ่ะ แล้วมีหนึ่งคนในนั้นอ่ะที่แบบโหไม่เห็นด้วยอย่างคุณสุดๆ มาว่าคุณต่อว่าคุณหรือว่าคอมเมนต์ลบๆสุดๆนะ อันนี้คือแบบสุดๆนะ เขาไม่ใช่ลูกค้าคุณหรอกครับ เขาไม่ซื้อคุณหรอกครับ แต่ว่าคุณอ่ะไปรู้สึกว่าฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนนั้นคนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยจงจำไว้นะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะรุ่ง ไม่ว่าจะเป็นความรัก การเงินการงานนะ ความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ย จงแคร์คนที่เขาแคร์คุณ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ